อ่าโอมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆโอ อ่า โอ้โห ใครอมยาวๆนี่รับรองกลับไปเรียนนี่รับรอง เก็บได้หมดเลยนะชี้ยาวนะ ถ้าใครอมสั้นๆอ๋อนี่แสดงว่าใกล้ละใกล้ละใกล้ใกล้จะไปละกลับบ้านเกิดละ แล้วอมยาวๆนี่ยังมีอายุยืนยาวอยู่ โอเค อ่า อูอันอ่าอูอันแปลว่าอะไรภาษาจีน อ่า อูอันอะไร อ่าอูอันไม่ใช่อู่ฮั่นนะอ่า อ่า อะไรนะของใครนะอยู่ที่อู่ฮั่นใช่ไหมเราอยู่อู่ฮั่นหรือเปล่าอันนี้อู่ฮั่น โชคดีนะอ่าอ่ามาจากอู่ฮั่นนี่มาช่วงถ้ามาช่วงหนึ่งเก้าหรือว่าสองศูนย์เนี่ยอาตมาไม่รับเราปิดประตูแล้วนะ อู่อันแปลว่าสวัสดีตอนกลางวันนะสวัสดีกลางวันอ่าอู่อัน อันแปลว่าสงบ อู่แปลว่าอ่ากลางวัน สงบตอนกลางวันสวัสดีตอนกลางวันหรือว่าอะไร โอเค อ่ะตอนเช้ากินเช้ากินข้าวอิ่มหรือยังเนี่ย อิ่มหรือยัง
ตอนเช้าที่ไหนตอนตอนเที่ยงดิพระอาจารย์
ไม่ ตอนเที่ยงเชียวใช่แต่มาก็ยังงงอยู่นะตอนเที่ยงเที่ยงนี้กินข้าวอิ่มหรือยัง อิ่มแล้วนอนอิ่มหรือยัง
ยังเลยค่ะ
สงสัยอะไรนะไม่มีใครให้นอนเนี่ยนะเออ เออมันนอนไม่อิ่มที่จริงอ่าใครอยู่ต่างประเทศเนี่ยอยู่ฝรั่งเศสญี่ปุ่นเยอรมันไต้หวันอะไรเนี่ยถ้าใครอยู่ต่างประเทศเนี่ยประเทศที่พัฒนาพัฒนาอาตมาก็ไม่ทราบนะอันเด็กอนุบาลโรงงานบริษัทใหญ่ๆหรือว่าอะไรเนี่ยนะ เขาจะให้หรือว่าวัดถ้าทางไต้หวันเนี่ยวัดมหาวิทยาลัยอะไรเนี่ยส่ง เราจะไปหาพระช่วงเที่ยงเนี่ย ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยวัดเนี่ยเงียบกริบหมดเลยออฟฟิศก็ไม่รับสายแล้วก็ไม่รับสายเงียบหมดเลย ไปไหนกันหมด ไปจำวัดใครรู้ว่าไปจำวัดเนี่ย เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มีความตอบเหมือนกันแต่ญี่ปุ่นว่าที่ไหนไม่รู้ว่าฝรั่งเศสว่าเนี่ยเขาทำวิจัยว่าตอนกลางวันเนี่ยระหว่างเที่ยงถึงบ่ายโมงบ่ายโมงเสร็จๆอะไรเนี่ยเขาจะให้อนุเด็กอนุบาลหรือว่าอะไรนะโรงงานบริษัทเนี่ยก็จะให้อะไรพนักงานงีบสักตื่นหนึ่ง พองีบตื่นหนึ่งปุ๊บเนี่ยโอ้มาทำงานเนี่ยโห มีอะไรนะ มีอะไรนะ มีชีวิตชีวาหรือว่าทำงานได้ดีมากผลออกมานะหรือว่านักเรียนเหมือนกันพอได้งีบสักตื่นหนึ่งปุ๊บอนุบาลเด็กนักเรียนแล้วก็นั่งเรียนความจำดีอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันสงสัยอาตมาเลยอยู่ไต้หวันเกือบสามสิบปีติดนิสัย ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วอาตมาต้องขึ้นไปละไปเฝ้าพระอินทร์หน่อยไปอาหลับนะว่าจะไม่หลับนะบางทีถ้าถ้าได้หลับกลางวันสักครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีปุ๊บเนี่ยโอ้โห วันนี้ถึงไหนถึงกันได้เลยสบายเลยแต่พอถ้าไม่ได้หลับกลางวันสักงีบหนึ่งนะโอ้โหรู้สึกมันเพลียไปทั้งวันเลยเออมันสอนไม่ค่อยได้ อาตมาก็เครื่องลงไปเรียบร้อยตอนนี้อ่า อ่าตอนนี้ชั่วโมงเข้ามาคาบที่สองแล้วนะอ่าเราเรียนไปเช้าถือว่าหนึ่งคาบละ อ่าชั่วโมงคาบที่สองเนี่ยอาตมาก่อนที่เราจะเริ่มทบทวนแล้วก็ ปฏิบัติอีกทีหนึ่งนะอาตมาก็มาปรับความคิดหรือว่ามาจูนความคิดกันนะเพราะว่าบางคนเนี่ยมาจากหลายทิศหลายทางนะบางทีความคิดเนี่ยยังไม่ค่อยจูนได้ไม่ค่อย ตรงกันนะอ่าโอเค รอบนี้อ่า อ่าสามวันสามวันเราเรียนสามวันก็บางที่เนี่ยบางรุ่นเนี่ยอาตมาสอน อะไรนะบางที่เนี่ยสอนสองวันก็มี สอนวันเดียวก็มี สอนครึ่งวันก็มีอ่า โอ้มันเป็นสอนครึ่งวันสอนทั้งวันหรือว่าสามวันเป็นไม่เป็นอ่ะเราก็เราตอนนี้วันนี้เราถือว่ามายาวมากสามวันเนี่ย ตั้งยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสามวันอ่ะแต่ว่าเราเรียนสามวันเนี่ยนวดถนอมสุขภาพแบบทำได้ยกมือขึ้นอ่าเดี๋ยวดูสิ อ่ายกมือขึ้นแล้วก็เอาค้างไว้แต่มาจะดู อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคเอามือวางลง อ่าใครว่าทำไม่ได้ ผมไม่มีเลยทำไม่ได้ มีคนหนึ่งอ่าดีดีดี
อันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้
นะ อ่า อ่าได้ได้ได้ แล้วเมื่อกี้อีกนะมีคนยกขึ้นยกเพราะว่ามือไหลติดนะยกมือขึ้นได้แค่ห้าสิบทำได้ไหมทำได้นะเพราะว่าเฮ้ยมีคนยกหมดฉันไม่ยกเดี๋ยวกลัวเนี่ยห้ามได้นะยกแค่ครึ่งเดียวอ่าห้าสิบห้าสิบอ่า โอเคบางคนก็กำลังนั่งไลฟ์อยู่กำลังนั่งหาลูกค้าอยู่หรืออะไรนะ โอเค อ่ะ สรุปแล้วเรามาดูแล้วนะอ่าเราจะมาจูนความคิดความคิดกันนะปรับความคิดกันอ่าอ่าขอเชิญคุณหน่อยนะ เอ็น โอ ไอ เนี่ยคุณหน่อยมาออกมานี่เลย
น้อยค่ะ
คุณน้อยคุณน้อยอ่าหันหน้าไปทางโน้นเลยอ่าอ่าผู้หญิงให้เอานิ้วกลางผู้ชายนิ้วก้อยลองลองใช้นิ้วเอ๊ะนิ้วนิ้วนิ้วก้อยยกขึ้นที่ไหวไหม นิ้วก้อยยกขึ้นอ่ะยกกระติกน้ำเนี่ย อืมโอ้หายกขึ้นสิ
ยกขึ้นยกขึ้น
ไม่ขึ้นใช่ไหมเอานิ้วชี้
ผู้หญิงนิ้วชี้นิ้วชี้
ไม่ยกขึ้นสองนิ้ว ยังไม่ขึ้นเลยสามนิ้ว โอ้หรือว่ามันสูงไป
จานมาสูงไปจาน
มันสูงไปเอาเก้าอี้มาหน่อยเอาเก้าอี้มาหน่อย
เอาวางตรงนี้ก็ได้
เก้าอี้นะเก้าอี้ขาวๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
วางวางนี้วางนี้วางนี้ วางนี้วางนี้
เอาวางบนนั้นเอาวางบนนั้นโอเคอ่ะเอาขยับหน่อยก็ได้อ่ะโอเค ตอนนี้อ่ะลองลองลองดูว่าจะยกขึ้นไหม อ่าได้อยู่ใช่ไหมนิ้วนิ้วชี้ได้อยู่ใช่ไหม นิ้วก้อยอ่ะ อ่า
ไม่ได้ เดี๋ยวนิ้วล็อกพอดีเลย
ฮะ นิ้วก้อยไม่ได้นะนิ้วชี้ได้อยู่นะหรือว่าสองนิ้วดีลองสองนิ้วที่นกขึ้นสบายสบายไหม
ชี้กลาง
โอเคเอาสองนิ้วดีกว่าเพราะว่าสงสารเก็บอันนิ้วเดียวนะอายกขึ้นนะอ่ะตอนนี้ลองอ ตั้งจิตใหม่โอ้โหไอ้นี่มันอะไรนะ น้ำอะไรไม่รู้เอ่อหนักมากๆเลยโคตรหนัก ชิบหายหนักชิบหายเลยหนักมากๆเลยใช้สองนิ้วยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นเลยอ่า เอาคิดสิคิดกันไม่ต้องมองตั้งต้องนะ
อธิษฐานตั้งตั้งจิตอธิษฐาน
ให้คิดกัน โอ้หนักมากๆเลยยกไม่ขึ้นเนี่ยอ่า
เสกเลย
อ่ามองด้วยอ่ะ
โอ้ยหนักจริง
อ่า อ้าวเป็นไงยกขึ้นไหม
ๆไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้นนะเห็นรอยหน่อยนะเออต่อเอาไม่เอาไม่ตอนปนี้ไปว่าโอ้วันนี้ทำไมเบาเบาเหมือนนุ่นเลย ยกนิ้วสองนิ้วพิวเลยอ่ะ เอาคิดไวจังเลย ฮะเบาไหมเบาไหม ลองที่เบาเบามากแล้วยกแล้วลอยขึ้นเลย เอ้ยทำไมรู้สึกมันมันมันหนักๆเลย
หนักค่ะ
แล้วเบาไหมเบาไหมเมื่อกี้เบาไหม
ไม่เบาค่ะ
อาจารย์ไม่เตรียมไว้ก่อนนะต้องหาคนใหม่เตรียมคนใหม่ไว้
ฮะ
เออเนาะ
เตรียมเอาไม่ไม่คนนี้ไม่ได้เตรียมต้องเตรียมคนใหม่
เตรียมคนใหม่ไว้ เออแล้วเตรียมคนใหม่อ่ะเป็นไงเมื่อกี้หนักไหมเบาไหม
Before after.
ตอนแรกอะค่ะเบาแต่พอตั้งจิตเหมือนที่พระอาจารย์บอกหนักทันทีเลยค่ะ
อ่า เหลือหนักเลยแล้วตอนสองอ่ะตอนสองบอกว่าเบานี่เบาไหม เราต้องคิดตอนสองมันมีสามตอนเนี่ยตอนยกธรรมดาเนี่ยอึ๊บตอนยกที่สองหนักนะอึ๊บตอนยกที่สามเนี่ยบอกว่าเบาปุ๊บลอยขึ้นเลย อ่าคิดหรือยังคิดใหม่ไหม เอาใหม่เอาเนี่ยเราว่าเอาอันนี้อ่าเนเธอร์แลนด์มาจากไกลไกลมากเลยนะมาโดยตรงเลยบินมาโอเคไม่เป็นไรเราภาษาอันนั้นนะคนที่นั่งเมื่อกี้ไม่เห็นยกมืออ่ามาเลยมาเลยคุณคุณคุณหมวยคุณหมวยอ่าคุณหมวยจะได้ไม่ได้โอเค คุณหมวยอธิษฐานจิตกันว่ายกยกธรรมดากันนะยกธรรมดากัน อ่า
สองนิ้ว
สองนิ้วนะคะ
อ่า ฮะ โอ้ไม่ขึ้นเลยเหรอ
ไม่ขึ้นค่ะอาจารย์
ไม่ขึ้นนะ
ค่ะ
เอาสามนิ้วเลยป่ะ เอาขึ้นอยู่โอเควางลงวางลงเอาคุณหมวยอธิษฐานอยู่ว่าสามวันเนี่ยถ้าเรียนสำเร็จขอให้ยก ไม่ขึ้นอ่า
สามวันใช่ไหมอาจารย์
อ่าถ้าเรียนสำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น
สามวัน <laughs>
ฮะ โอ้โห เอาใหม่เปลี่ยนใหม่ สามวันนี้ถ้าเรียนสำเร็จขอยกลอยขึ้นเลย เฮ้ยโอ้โหสำเร็จเลยนะอ่าตบมือตบมือโอ้โห คุณหมวยนี่รับรองสามวันนี่สำเร็จเลย อ่าเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่มาจากเยอรมันนี่นะเราเอาคนต่างประเทศกันมาไกลๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวเสียเวลาอ่าอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ยุ้ยค่ะ
ยุ้ยยุ้ยอ่ายุ้ยญาติเยอะนะอ่าไม่ใช่ยุ้ยยุ้ยอะไร เราถนัดนี่มือมือไหนเราเจ็บไม่ต้องเอามือที่เจ็บนะเอาขวาเจ็บมือซ้ายไม่เจ็บอ่ะอ่าจะคิดยังไงดีเอาแบบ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 พม่าอะไรกันแบบอันนี้นะแบบคุณหมวยอ่ะอ่าเรามาเรียนสามวันนี่ถ้าเพราะว่าเขาเมื่อกี้เขาว่าเขาเป็นคนชอบนวดแต่ไม่คนไม่ไม่อะไรนะ
ขวาเจ็บค่ะซ้ายได้ เป็นคนชอบนวดแต่ไม่ชอบ
ชอบไปนวดให้คนอื่นอ่า
นวดให้คนอื่น
อ่าแสดงว่าถ้าเราดูตัวเลขเลขหกนี่ระยะไหน ฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่ถามถามนักเรียนที่เรียนรหัสชีวิตไปอ่ะ ถ้าใครเป็นเรียนเลขหกไปแล้วอะระยะแรกคือเป็นอะไรนะ ผู้ถูกรักษาผู้ป่วยใช่ไหมและสองรักษาเป็นผู้รักษาศึกษารักษาระยะที่สามนี่เป็นผู้อะไรนะรักษาคนอื่นใช่ไหมเอออันนี้เขาอยู่กำลังกระเติบไต่มาจากเป็นคนที่ชอบนวดนวดนวดให้คนอื่นนวดตอนนี้มาอะไรนะศึกษานวดละต่อไปเสร็จจากนี้ไปปั๊บจะไปรักษาคนอื่นละเออเออโอเคไม่เป็นไรเอามาดูสิลองลองเอาว่าอ่า ลองยกดูกันธรรมดากันไม่ต้องไปคิดอะไรมาก โอ้ไม่ขึ้นเลยเอาสองสองนิ้วสามนิ้วเลยหรือว่าสี่นิ้วเลย เอาสามนิ้วยกขึ้นอยู่โอเค อ่ะลองตั้งจิตดูที่ว่าถ้าเรียน อ่าสามวันเนี่ยเป็นทำทำได้สำเร็จยกไม่ขึ้นอ่า
สองก่อนใช่ไหมคะ
สามสี่สามสามสามนิ้วเลยสิ สามยกไม่ขึ้นเลยเรียนสำเร็จโอ้โห จริงว่าเล่นเนี่ย
ไม่ขึ้นหนักจริง
อ่าโอเคโอเคเอาไหมถ้าเรียน อะไรนะอะไร
ถ้าเรียนสำเร็จ
ถ้าเรียนสำเร็จสามวันขอให้ยกลอยขึ้นเลย
ถ้าเรียน
เรียนสามวัน
ถ้าเรียนสำเร็จ
สำเร็จยกลอยขึ้นเลยโอ้
อุ้ย
ลอยขึ้นเลยอันนี้ก็สำเร็จเหมือนกัน
คนลุกอ่ะ
เอาคนลุกอะว่า มีมีคันนะอ่าแต่มาว่ามนุษย์สองพันนะมนุษย์สองพันปีมนุษย์ต่างดาวเนี่ยไม่ค่อยอ่าใช่ไม่ค่อยเชื่ออ่า น้องพิงพิงน้องพิงพิงมานี่เลย น้องพิงพิงตื่นตื่นอ่าอันนี้น้องพิงพิงมาลองทดสอบดูมนุษย์ต่างดาวนี่ต้องทดสอบอ่า เอามนุษย์ต่างดาวนี่นิ้วเดียวนิ้วก้อยดูสิไหวไหม
สามต้นต่างดาวครับ
ใช่ อ่าข้างไหน
โอ้
ข้างซ้าย
เลยอ่ะ
ยกขึ้นไหมยกขึ้นไหม ฮะ
ขึ้นเบาเลย
ขึ้นนิดนึงค่ะ
ขึ้นนิดหนึ่งเอาพอละท่านลอยได้แล้วโอเคเราลองอธิษฐานจิตไหมอ่าลองตั้งไว้อ่าปีนี้ถ้าเราได้ไปญี่ปุ่นขอยกไม่ขึ้น
ไม่ยกได้ไหมคะเนี่ย
อ่าฮะไม่ได้ถ้าเรานะถ้าเราได้ไปญี่ปุ่นไงเราอ่าเอ๊ะเราอยากไปญี่ปุ่นไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะ เขาจะไปญี่ปุ่นใช่ไหมอ่าใช่ใช่รอโทรศัพท์มาเลือกใช่ไหมอ่าถ้าไปญี่ปุ่น อ่าอะไรครับว่าถ้าไปญี่ปุ่น
ถ้าได้ไปถ้าได้ไป
ได้ถ้าได้ไปญี่ปุ่นขอให้ยก
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นอ่าโอเค อ่า
ไม่ขึ้นแล้วกันนะ
อ่าอ่ายก
ไม่ขึ้นเลยไม่ค่อยอยากไป
เออเราเลยเออเออหนึ่งสองสาม
ไม่ขึ้นไม่อยากไป
เออเอาสิยกขึ้น โอ้โห เอาใหม่ อ่าปลายปีนี้ก่อนธันวานี่ ถ้าได้ไปญี่ปุ่นขอยกลอยขึ้นเลย
สาธุ
อ่าลอยเลยเห็นไหมแสดงว่าได้ไปแน่นะเดี๋ยวใครจะไปเที่ยวญี่ปุ่นบ้างยกมืออ่าไปตามหาเขาเลยนะอ่า อ่า สังเกตไหมอ่าใครเคยไปทางภาคอีสานบ้าง ไปไหมไปทางอีสานไปวัดบางทีที่วัดอ่ะเขาจะให้ยกก้อนหิน
อ๋อ
อ่าอธิษฐานจิตก่อน
อ่าคำชะโนดค่ะ
คำชะโนดใช่ไหมก้อนหินใช่ไหมบางที่ก็ให้ยกช้าง
ช้าง
อ่ามีอะไร
ที่อยุธยา
ยกช้างใครเคยบ้างยกไหมเออใครเคยยกเลยอันนี้ทฤษฎีเดียวกันถ้าเราเอาอะไรเนี่ยไปไหนนะไปเข้าคอร์สอ่า จี ที โอ จี ที โอ อันนี้ไม่ได้ไปนะ จี ที โอ นี่ จี ที โอ นี่เขาจะไปยกคนแล้วว่าเนี่ยสองนิ้วเนี่ยสามารถยกคนลอยขึ้นได้ไม่ได้เนี่ย ฮะ เป็นไปได้ไหมเอ่อสามสี่คนเนี่ยคนนั่งเก้าอี้หรือว่าอะไรเนี่ยยกคนลอยขึ้นเลยเนี่ยได้ไหมอ่าได้นะอ่าได้เพราะว่าแต่ยกคนลอยก็ขึ้นไม่ได้นะสี่คนน่ะยกคนเนี่ยลอยขึ้นไม่ได้ก็มีถ้าอยากจะทดสอบที่จริงแต่มาเวลาไม่ค่อยพอนะบางทีเนี่ยเขาจะนี่แต่มาบางทีแต่มาจะใช้ยกน้ำเอามันง่ายดีนะยกน้ำมา อันนี้เหมือนกันน้ำนี่มันกี่ลิตรอันนี้ห้าลิตรกับสิบลิตรเนี่ย อันนี้น่าจะสิบลิตรเนาะใช่ไหม ใช่ไหมสิบลิตรเนาะโอ้สิบลิตรใจละอ่าสิบลิตรเหมือนกันร่างกายของเราเนี่ยน้ำมีกี่เปอร์เซ็นต์ ร่างกายน้ำมีกี่เปอร์เซ็นต์ ใครว่าแปดสิบยกมือ
เจ็ดสิบ
อันนั้นอันนั้นมีคนนะคุณหมวยว่าแปดสิบอ่าคุณหมวยอนาโตมีหรือว่าทฤษฎีพม่านี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่า คุณอะไรนะคุณนัทหมอนัทเราอ่าอ่าอะไรนะเขาเรียกว่า professional อะไรนะเสริมสวยอะไรร้านอะไรนะอ่าบอกว่าเจ็ดสิบอ่ามีเพิ่มมากอีกไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในน้ำนี่แต่มาว่าน่าจะคุณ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 เฮงเนี่ย ในตัวน่าจะมีสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เพราะน้ำมันเยอะมากนะอันนี้เขาเรียกว่าบวมน้ำอ่าแต่ถ้าใครนะแห้งๆนะอันนี้ก็ของอันนี้อะไรเนี่ย มันนี่วันนี้น่าจะไม่ถึงแปดสิบมีแต่กระดูกอะน้ำมาหายหมดเลยอ่า ที่จริงเขาว่าอยู่ระหว่างเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบนั่นนะก็แล้วแต่หุ่นถ้าหุ่นแห้งๆหน่อยแข็งแห้งๆไม่ค่อยอ้วนเนี่ยน้ำน่าจะน้อยหน่อยนะแต่ถ้า น้ำเยอะๆเนี่ยก็จะประมาณอะไรนะเนี่ยเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในร่างกาย เหมือนกัน คนที่ดื่มน้ำเยอะๆอะไรเยอะๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่อะไรนะสุขภาพแข็งแรงเลยขับถ่ายเลยดีแต่คนที่ดื่มน้ำน้อยนี่จะแย่นะบางทีญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องอะไรน้ำในร่างกายร่างกายของเรามีเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เราดูใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเรามาดูอะไรนะ น้ำบางทีเขาคิดถึงอะไรในทั่วโลกเอาน้ำแต่ละที่แต่ละที่แต่ละสระแต่ละแม่น้ำคงคาแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเอามาวางไว้เหมือนกันเวลาพอเราพูดอะไรนะสิ่งดีๆใช่ไหมขอบคุณฉันรักคุณ thank you อะไรก็ตกคนนี้จะว่าอะไรอ่าอะไรพูดปุ๊บไอ้น้ำเนี่ยพอถ่ายรูปมาขยายออกมาในกล้องจุลทรรศน์โอ้โหประกายมันเหมือนเพชรอะไรสวยมาก แต่น้ำเหมือนกันเอามาแล้วก็นะมาแช่งมาด่ามันเฮ้ยไอ้ห่าไอ้ควายมาอะไรไอ้เหี้ยอะไรปุ๊บน้ำนี่กลายไปเลยนะถ่ายรูปมาโอ้โหบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวเลยไม่มีไม่มีประกายมันเพชรอะไรเลยเนี่ยอันนี้แหละร่างกายของเรามันมีน้ำเยอะมากเหมือนกับความคิดของคนคนรวยกับคนจนเนี่ยคนที่เรียนรหัสชีวิตมาเนี่ยต่างกันตรงไหน ฮะ อันนี้ว่าต่างกันกระทำอ่ะมีไหมต่างกันตรงไหน คนรวยกับคนจนอะ ฮะอันนี้ต่างการศึกษา อ่าเมื่อกี้เห็นแป๊บๆใครเสียงออกมาแบบต่างตรงไหน
ความคิดค่ะ
ต่างกันตรงความคิดอ่าเพราะว่าพระท่านสอนว่าคิด พูดแล้วก็ทำใช่ไหมที่จริงก็ถูกหมดอ่ะต่างกันความคิดความกระทำความพูดส่วนมากเราจะมาคิดก่อนละโอ้จน อ่าอาตมาถามว่าในเนี่ยใครชอบพูดบ่นบ่นบ่อยๆบ้างมาก บ่นบ่นบ่อยๆบ่อยครั้งว่าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์อ่าคำนี้ใครชอบพูดบ่อยๆบ้างยกมือสิ ไม่มีตังค์จะไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเลยในเนี่ย อาตมาเคยได้ยินนะอาจารย์หนูไม่มีตังค์ ขอเรียนฟรีหรือว่าไงอาจารย์หนูไม่มีตังค์ขอลดหน่อยอาจารย์หนูอะไรหรือว่าโอ้บางคนโทรมาเนี่ยอาตมามาเลยไม่มีตังค์ก็มามีตังค์ก็มาไม่อาตมาไม่ได้ว่าเรียกเรียกรักรักเรียกรักเรียกที่รักมักที่ชังหรือว่าอะไรมีตังค์ก็มาไม่มีตังค์ก็มาอาตมานี่เด็กฝากเยอะนะ มีเด็กฝากมีคนที่มาฝากไว้อาตมาเอามาหมดเลยเพราะอาตมาอยากจะได้คนเยอะๆยิ่งมาเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยอาตมาเตรียมศาลาเตรียมห้องพักไว้แล้วในอนาคตเนี่ยอ่า อ่าเพราะอะไร อะไรก็บางครั้งเนี่ยคำว่าไม่มีเนี่ยถ้าเราพูดบ่อยๆอาตมาก็ไม่เชื่อนะโยมพี่สาวอาตมาเมื่อก่อนเนี่ยคำที่อาตมาพูดบ่อยๆอาตมาบอกเลยแต่บอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ถึงมีตังค์แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหนึ่งหรือว่าอะไรอาตมาก็จะไม่มีตังค์กลับมาก็ไม่มีตังค์เพราะอะไร อาตมาก็กลัวเขายืมนะถ้าเราว่ามีตังค์กลัวเขายืมนะเราก็ไม่มีตังค์เลยตั้งแต่นั้นมานะประมาณสามสิบหกปีเนี่ย ในในธนาคารมาเราเชื่อได้เลยว่าตังค์เนี่ยไม่ถึงสามแสนมีมีมีตังค์กำลังมีตังค์อ่าเดี๋ยวคนนั้นยืมไปหมดคนนี้เอาไปหมดไม่มีตังค์ตังค์นี่ไม่มีเลยไม่มีเหลือเลยอาตมาเริ่มมีตังค์ประมาณหลังปีเนี่ยสองพันหกหรือว่าสองพันเจ็ดเนี่ยเริ่มเริ่มมีตังค์เมื่อก่อนดูที่อาตมาสร้างตำหนักที่เรานั่งตรงเนี้ยทั้งหมดใช้เวลากี่ปีห้าปี ตั้งแต่ปีสองพันถมที่ปีสองพันหนึ่งอะไรนะขุดหลุม ตั้งเสาปีสองพันสามได้คาน สองพันสี่ได้หลังคาสองพันห้าค่อยสร้างมาโอ้โหเพราะอะไรเห็นไหมเพราะเราคิดว่าเราจนเราไม่มีตังค์เราก็สร้างทีนี้ได้แค่นั้น แต่หลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยหลังสองพันเจ็ดหรือว่าสองพันห้า สองพันเรียนรหัสชีวิตปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนเลยความคิดมาเปลี่ยนเลยโอ้ พี่สาวก็บอกว่าห้ามพูดว่าไม่มีตังค์พี่สาวดูอาตมายังไม่เชื่อนะเพราะว่าคนกันเองจะเชื่อยากพี่สาวบอกอาตมาอาตมาก็ไม่เชื่อสุดท้ายอาตมาไปเรียนรหัสชีวิตไปเรียนศาสตร์พวกกันว่า เอ็น แอล พี โปรแกรมสมอง แลนมงแลนมาร์คจนถึงโค้ดวานหรือว่าอะไรเนี่ย อะไรนะ ยูนิเวอร์ยูนิเวอร์ไลท์อะไรนะมหาลัยชีวิตอะไรเนี่ยไปเปลี่ยนเปลี่ยนปุ๊บโอ้ที่ไหนได้เราโง่มาตั้งสามสิบหกปีจนมาตั้งแต่สามสิบหกปีเพราะว่าคิดว่าเนี่ยแค่แค่คำพูดของเราสะกดจิตเราเองว่าเราไม่มีไม่มีเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่มีกับความไม่มีกับความโง่นี่มันพร้อมกันไหม ความจนนี่ อยู่ด้วยกันไหม คนโง่คนจนไม่มีตังค์ไม่มีเงินเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน อ่าเนี่ยถ้าใครอยากโง่อยากจนต่อนะก็กลับไปเนี่ยออกจากบ้านนี่ก็ไปพูดบ่อยๆฉันไม่มีฉันไม่มีฉันโง่ฉันโง่ฉันก็จนอยู่อย่างนี้ตลอดรับรองนะคุณเดินออกไปต่างๆจากตับต่างไปคุณก็โง่อย่างเดิมนะคุณก็จนอย่างเดิมคุณก็ไม่มีอย่างเดิมเหมือนกันเพราะว่าความคิดเนี่ย มันอยู่ที่อะไรนะ ตัวเราเองที่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงนะพอเราพูดบ่อยๆย้ำบ่อยๆเราดูถูกตัวเองคนอื่นก็ดูถูกเราเอ้ยดูไอ้คนนั้นมันจนมันขับรถจักรยานคนนี้มันจนเขาก็ดูถูกเราเราก็ดูถูกตัวเองมันก็ติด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 นั่นนะจมดินไปเลยจนจนไม่มีเหลือเลยอันนี้ความคิดแต่ถ้าเราตั้งแต่วินาทีนี้ไปชั่วโมงนี้ไปวันนี้ไป เราปรับความคิดเลยเรามีร้อยหนึ่งก็ดียี่สิบบาทก็ดีพันหนึ่งก็ดีเราคิดว่าเรามีแล้วเรารวยแล้วเราพอใจแล้วเราจะมีในตังกระเป๋าตังเรามีแล้วเราคิดว่าเรามีแล้ว เราไม่ติดหนี้ใครแล้วเรามีตังค์แล้วไอ้นี่ถ้ามีหนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับไปใช้ให้หมดเลยอ่าเรามีเรามีแล้วเรามีตังค์แล้วเราฉลาดแล้วเรามาเรียนแล้วโอ้ถอดรหัสชีวิตตัวเองได้แล้วดูนามบัตรเป็นแล้วอะไรนะ ดูบัตรอะไรโน่นโน่นนี่นี่เป็นเรามาเรียนแล้วเราฉลาดเราเก่งแล้วเราปรับความรู้สึกเราเลยสมองเลยว่าโอ้ตอนนี้เราฉลาดมากเรารู้วิธีหาเงินแล้วเรารู้วิธีช่วยคนอะไรปั๊บเราฉลาดแล้วเมื่อเราปรับความคิดเราแล้วเราเก่งแล้วเราฉลาดแล้วโอ้เราเรียนอะไรเนี่ยเข้าใจง่ายหมดเลยโอ้เรียนรหัสชีวิตก็เข้าใจเรียนนวดก็เข้าใจเรียนโน่นนี่ก็เข้าใจโอ้เราฉลาดแล้วอ่าแล้วพอเราเราบอกเราฉลาดเราปรับความคิดแล้วโอ้ยเรามีไปไหนเนี่ยเงินทองดึงดึงดึงมาหาไหลมาหาเทมาเราพูดออกไปแต่คำเงินก็ไหลมาเราทำอะไรไปก็มีแต่เงินเห็นแต่เงินแป๊บเดียวนะไม่เกินสิ้นปีนี้เนี่ยหนี้สินที่เราคิดมีหมดเกลี้ยงโอ้เงินจากธนาคารเมื่อก่อนมีเก็บหมื่นตอนนี้เป็นล้านเลยสิบล้านเลยเออเชื่อไม่เชื่อ ใครไม่เชื่อลองไปทดสอบดูนะมีนักเรียนมายกตัวอย่างชื่อว่าด็อกเตอร์พรด็อกเตอร์พรนี่แกไม่ได้จบเป็นด็อกเตอร์อะไรหรอกไม่ใช่เหมือนหลวงพ่อที่เป็นด็อกเตอร์นี่ไม่ใช่ แกไปทำงานอยู่ที่แอฟริกา ในความรู้สึกว่าเอ้ยคนไปทำงานแอฟริกานี่มีด้วยเหรออยู่ที่มามานี่มีแต่เยอรมันเนเธอร์แลนด์ไต้หวันมีแต่ประเทศรวยๆทำไมไปนวดที่อะไรนะประเทศแอฟริกาที่จริงมันไม่บังเอิญนะอ่าแกก็เป็นคนธรรมดาแกเรียนประมาณปีห้าสี่ว่าอะไรที่น้ำท่วมกรุงเทพอ่ะห้าสี่ว่าปีอะไรไม่รู้ แต่มาก็จำไม่ค่อยได้แกกลับมาใหม่ประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วหลังโควิดอ่าแต่มาจะเห็นแก โพสต์ใน Facebook โอ้โห นั่งเฮลิคอปเตอร์ตึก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 ไปรักษาคนนั่งเจ็ตแอร์โอ้โหเพราะเพราะว่ามันถ่ายเจ้านายถ่ายไม่ได้นั่งข้างหลังไปนวดอะไรนะนายกนวดผู้ว่านวดเจ้าทรงเจ้าสัวแอฟริกาเพราะว่าไปแต่ละเมืองเนี่ยมันต้องอะไรนะ ไม่เฮลิคอปเตอร์ก็เครื่องบินส่วนตัว ไปทีหนึ่งสามเดือนหกครึ่งหกปีหกเดือนบางทีเป็นปีแต่มาก็แซวเล่นๆว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเอาอาตมาไปสักทีนะอาตมาก็อยากนั่งเจ็ตแอร์เหมือนกันนะเหมือนปูเนนคำนะแต่ถ้าถ้านั่งเจ็ตแอร์นี่ไม่แน่เดี๋ยวก็จะดังแล้วไม่ได้นั่งเฮลิคอปเตอร์นะนะ ก็คิดเหมือนกันฝันอ๋อพอดีแกมาแกมาเมืองไทยแกว่าแกมาเรียนนวดจากกระดูกก็ดีเรียนรหัสชีวิตก็ดีเรียนที่อ่าอะไรอะไรวัดเอ่อวัดวัดวัดล้านนาล้านช้างอะไรที่กรุงเทพที่นนทบุรีเราจะมาจำไม่ได้เสร็จแล้ว พอมาเรียนแกจากกระดูกก็จำไม่ค่อยได้สักท่า นวดก็ไม่ได้เลยไม่ได้แกจำคำพูดมาที่จะมาสอนตอนบ่ายเนี่ยคือว่าเปลี่ยนความคิดปรับความคิดแกเรียนจากแกจำแค่นี้วิธีอะไรนะปรับความคิดนี่แค่นั้นแหละแกว่าแกนวดเนี่ยแกต้องการเจอแต่คนรวยๆคนมีจิตใจเมตตาแล้วก็อะไรนะไปไปต่างประเทศที่แบบว่าเนี่ยนั่งเป็นหมอที่ว่าเก่งๆแล้วก็อะไรนะนวดเจอแต่คนมีจิตใจเมตตารวยๆคนรวยๆเท่านั้นแหละแกคิดแค่นั้นแหละแกก็ทำงานเป็นพนักงานธรรมดาทำงานนาแกก็นวดนวดไป อยู่ๆมีเจ้าสงเจ้าสัวหรือว่าอะไรไม่รู้คนรวยมันนวดนวดเสร็จติดใจนะเลยคุยคุยกันอันเนี้ยจะไปนวดที่อะไรนะแอฟริกาไหมฉันออกตั๋วเครื่องบินให้การกินที่นอนที่นอนคือจะคิดค่าตัวเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่วันเท่าไหร่ สรุปแล้วพอไป ก็มาเชิญไปแกก็ไปเจอแล้วโอ้โหพอไปนวดให้คนเจ้าทรงเจ้าสัวเจ้าสัวก็พาไปเจอนายกรองนายกเลยก็ ดังระเบิดเลยที่อะไรนะที่แอฟริกาดังเลยเป็นหมอเลยว่าบางทีไปนวดให้รองประธานาธิบดีหรือว่าอะไรเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยหมอเขาเขาว่าพวกนั้นเขาต้องบินไปประเทศที่พัฒนาเยอรมันฝรั่งเศสไปสกงสแกนไอ้แล้วจะผ่าตัดกระดูกทับเส้นอ่ากระดูกทับเส้นเนี่ยสำหรับถ้าพวกเราไปเจอเนี่ยมันปัญหาไม่ไม่หนักไม่หนาอะไรมากนะอ่านวดไทยก็ได้ดัดก็ได้ดึงก็ได้อะไรแป๊บเดียวก็เข้าที่เลยแต่เหมือนกันอันนั้นเขาจะไปผ่าตัดแล้วถ้าผมเอาแผนปัจจุบันเสร็จแล้วไงต่ออ่าก็นัดเวลานัดอะไรละโอ้มีคนแนะนำว่าเขาก็ไม่อยากผ่าเฮ้ยฉันมีหมอคนนี้คนนี้นะอ่านัดเออมาก็เอานั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเลยไปรักษาก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอ้าวไปเช็คดูก้มได้เงยได้บิดซ้ายเลยจะไปถึงเวลาผ่าละหมอว่าเอ้าหายแล้วก็ไม่ต้องผ่าละโอ้แกบินกลับมาอีกรอบหนึ่งแกดีใจมากแล้วโอ้โหบอกว่าเนี่ยขอบคุณคุณมากๆนะอ่าฉันให้ฉายาคุณด็อกเตอร์เลยนะเนี่ยหมอจะจับฉันผ่าตัดแล้วเนี่ยตอนนี้ฉันรอดผ่าตัดไม่ได้หวุดหวิดละเออถ้าคุณไม่รักษาให้เนี่ยเออไหมอ่านี่แหละแค่บางครั้งความคิดแค่นั้นแหละแล้วก็แกเนี่ยโอ้โหมาสร้างบ้านให้แม่ที่กำแพงเพชรหรือว่าที่ไหนเนี่ยแต่มาเจอไปไปเยี่ยมไปไปถึงบ้านละอ่าไปไปเห็นบ้านแกบ้านหลังเบิ่มเลยแต่ปีหนึ่งแกอยู่ไม่นานส่วนมากแกจะเดินสายต่างประเทศอ่าแถวอ่าในแอฟริกาแต่เมื่อไหร่ไม่รู้อาตมาจะได้ไปนะอ่าแต่มาว่าหลังจากนั้นมา อาตมาเนี่ยสอนลูกศิษย์ว่าให้คิดบวกคิดบวกให้คิดแบบว่า positive อะไรเนี่ยนะอาตมาบางทีก็ท้อเหมือนกันนะเอ๊ะแต่พอดีมาเจอลูกศิษย์คนนี้อ่าสองปีที่แล้วมาสอนมาสอนอาตมาว่าให้คิดนะเออเห็นเขาว่าสร้างส่งจิตให้เจอแต่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจอแต่นายกนายกเจอแต่คนรวยมีเศรษฐี พอวันนั้นช่วงมีนาน่าจะเป็นช่วงมีนาแกกลับมามาทบทวนสองปีที่แล้วอาตมาเลยลองดูสิ มันจริงหรือเปล่า เราสอนลูกศิษย์ลูกศิษย์คิดอยากจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่คนรวยคนมีตังคนมีเมตตา เราจะเจอไม่เจออาตมาก็ ปลายปีที่แล้วเออไม่ใช่ต้นปีที่แล้วนี่สองสามสองสี่ใช่ไหมสองสามประมาณปีปีครึ่งเศษๆเนี่ยอาตมาก็ส่งคลื่นไปเลย สาธุอาตมาจะลองลองเอาสโลแกนของลูกศิษย์ที่เราเคยสอนเขาว่าให้คิดบวกเจอแต่คนมีเมตตาได้ไม่ได้อาตมาก็ซื้อยกมือขึ้นเลยเราจะเจอต่อไปในอนาคตเนี่ยเจอแต่ผู้หลักผู้ใหญ่คนหลักคนรวยคนอะไรนายกนายกอะไร เอาไปมาปีที่แล้วประมาณมีนาหลังมีนาปุ๊บ อาตมาก็ได้ไปไปประเทศไหนประเทศยุโรปนะตั้งแต่ประเทศที่รวยจนผ่านไปหมดเลยนะตั้งแต่ดูไบไปไปเจอใครเจอท่านทูตเจอผู้เจอนายกเสียดายนายกถ้าเป็นตอนที่เป็นนายกนี่ดีนะแต่ตอนนี้นายกไม่มีอะไรนะกลับประเทศไทยไม่ได้นะใครดูไบใครไปเจอทักษิณโอ้โหเนี่ยอธิษฐานเสร็จแป๊บเดียวนะโอ้โหปีนั้นปีปีที่แล้วเนี่ยเจอแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นั่นนะผู้ว่าอะไรแต่ละอำเภอนั่นนะไปถึงฝรั่งเศสนั่นเลยโอ้โหอาตมาก็เหลือเชื่อเหมือนกันว่าเออมันจริงๆด้วยแค่เราเปลี่ยนความคิดเราจะเจอคนที่มีจิตใจเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่กลับมาเมืองไทยโอ้หมอไก่เชิญอาตมาไปประเทศลาวอาตมาในความในในความจริงเนี่ยลาวเนี่ยอาตมาไม่อยากจะไปเลยเพราะอะไรอาตมาก็นึกว่าลาวเนี่ยเป็นประเทศจนๆไปแล้วก็ไม่ได้สตังค์แต่ที่ไหนได้พอไปลาวปุ๊บโอ้โห ไปอยู่บ้านไปอยู่โรงแรมไปอยู่กินโอ้กินอาหารเนี่ยโต๊ะจีนนี่แบบว่าโต๊ะเป็นหมื่นๆเลยแล้วก็อะไรนะไปแค่สองสามวันเนี่ยกลับมาได้เป็นครึ่งเกือบแสนเลยโอ้แล้วพอไปเจอเลยนะ ระดับ เจ้าหญิงคุณหญิงคุณนายเต็มไปเลยผู้วงผู้ว่าตำรวจตำรวจเลยโอ้ทำไมมัน ตกใจเลยนะอธิษฐานต้นปีปลายปีเนี่ยสำเร็จหมดเจอพอหลังจากนั้น ไปประเทศสิงคโปร์ไปอินโดนีเซียก็เจอแต่ผู้หลักผู้ใหญ่โอ้แต่มากลัวเลย มีแต่คนเมตตาอะไรเนี่ยนี่แหละแค่ความคิดแค่นั้นแหละอาตมาเลยว่าเป็นไปได้หมดเลยนะถ้าเราเปลี่ยนความคิดหมดเนี่ยตั้งแต่นี้ไปโอ้ตอนนี้ฉันรวยแล้วฉันมีตังค์แล้วมาเรียนจัดกระดูกแล้วมาเรียนนวดถนอมสุขภาพแล้วมาเรียนรหัสชีวิตแล้วโอ้อาจารย์สอนว่าให้คิดดีคิดบวกคิดเราจะเจอแต่คน นวด ลูกค้าเราเนี่ยเจอแต่นวดมีทิปใหญ่ๆซองใหญ่ๆนวดชั่วโมงละสามร้อยแต่ให้ทิปสามพัน เดี๋ยวคลื่นมันจะดึงดูดแต่คนดีๆคนรวยๆมาที่ที่ใครบอกนะที่เขาเรียกว่า มงคลชีวิตอะนะคบคนพาลพาลไปหาผิดใช่ไหมคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลใช่ไหมถ้าเราคบแต่พวก คนไม่ใช่คนรวยหรอกคนบัณฑิตอ่ะคนที่เขามีความคิดบวกๆเราไปดูแต่คนรวยๆเขาจะคิดดีคิดบวกคิดเลยคิดอ่าอ่าอยากช่วยคนอื่นอะไรคนมันก็จะชีวิตเราก็จะพัฒนาดีขึ้นอ่าแต่ถ้าเราเป็นคนไปคบกับคนขี้งกขี้เหนียวขี้อะไรปุ๊บต่อไปชีวิตเราก็จะหมดเนื้อหมดตัวจนขี้เหนียวเหมือนเขาอ่าอันนี้แหละนะอ่าวันนี้ตอนบ่ายนี้ก็ฝากไว้นะฝากไว้เพราะว่าถ้าไม่ฝากไว้เนี่ยพอเรามาเรียนโอ้สามวันหมอเห็นคนบอกว่าห้าปีหกปีเรียนหมอถึงจะเป็นเรียนหมอสามวันมันเป็นอ่ะไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเรามาทดสอบดูว่าสามวันเนี่ยเดี๋ยวเราถ้าเราเปลี่ยนขึ้นเห็นอาจารย์มาทำเฮ้ยอาจารย์ทำไมทำง่ายนะดูเลยเฮ้ยทำไมง่ายนะดูเราคิดว่าง่ายกันละเราหลอกสมองกันแป๊บเดียวแล้วว่าเราใช้โปรแกรมใส่ไปเลยว่าภายในสามวันฉันจะทำให้ได้อาจารย์เรียนอาจารย์มีสิบมือไม่ใช่สิบสิบนิ้วสิบเอ็ดนิ้วนะเรามีสิบนิ้วอาจารย์ทำได้เราก็ทำได้คุณแอนตัวเล็กนิดเดียวทำได้เราตัวอย่างกับช้างเราก็ต้องทำได้บางคนว่าฉันตัวใหญ่ฉันนวดไม่ได้ไม่ได้อันเนี้ยบางที ที่จริงถ้าเราจะทำอะไรอ่ะจะยกจะอะไรเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ตัวเล็กมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ใจหมดเลยเราเคยเห็นไหมไฟไหม้บ้านอ่าเวลาไฟไหม้บ้านปุ๊บเนี่ยตู้เย็นตู้ใหญ่ๆของใหญ่ๆเนี่ยเราคนเดียวแบกออกไปได้เลยเพราะอะไรกลัวไฟไหม้จะนี่ตู้เย็นตู้อะไรพอไฟดับปุ๊บบอกให้แบกตู้เย็นเข้ามาหรือว่าอะไรของอะไรเข้ามายกคนเดียวไม่ไหวอ่านี่แหละบางทีในวิทยาศาสตร์เขามาเช็คแล้วอ่าไอเราใช้งานใช้พลังเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราอยู่เนี่ยแล้วมีประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะที่มันกระต่อมอะไรนะเขาว่าอะไรอะไรอะไรไม่รู้ที่มันมันมีอะไรแบบที่ว่ามันมันสามารถที่ว่าถ้ามันได้กระตุ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหอย่างกับว่าสมมติว่า กำแพงนี่มันกระโดดขึ้นไม่ได้นะแต่พอดีหมาไล่กัดหรือว่าไล่ไล่มามันก็ตายแน่ไหมที่วัวขิดนะที่กระทิงอะไรที่สเปนนะไหมพอวัวขิดปุ๊บกระโดดเนี่ยมันโดดออกไปสบายเลยกำแพงอ่าปกติให้มันกระโดดกระโดดไม่ได้แต่เพราะว่าความมันใกล้ สุดวิกฤตที่ใกล้จะตายปุ๊บมันสามารถกระโดดข้ามได้หรือว่าอะไรนะแม้แต่โดดโดดตึกโดดอะไรไฟไหม้ ให้กระโดดเราไม่กล้ากระโดดกลัวแข้งหักหักแต่พอเลยนะไฟไหม้แล้วถ้ากูจะตายโดนไฟคลอกกูตายลงข้างล่างดีกว่าบางทีคนเราเนี่ยมันอะไรนะมันจะมีต่อมอะไรแต่มาก็ภาษาอังกฤษนะไม่เคยนะ
ต่อมพิทูอิตาลี
ฮะ
ต่อมพิทูอิตาลี
อ่าต่อม
พิทูอิตาลี
คิด พิทูอิตาลี